สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนวันนี้สิมาตำปลาหมึกเด้อพี่น้องตำปลาหมึกใส่หมักหุ่งพี่น้องกำลังตำเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีจ้าพี่น้อง
ใส่ในไหนละสามี
ใส่หมักเผ็ดกับกระเทียมตำให้แหลกก่อนนะจ้าพี่น้อง
ขอแซ่บๆเด้อมื้อนี้
ได้จ้า
ตำปลาหมึกพี่น้องตำกินตอนเที่ยงนะพี่น้องตอนบ่ายเนาะสามีเนาะ
แม่น
ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง
เป็นนัวน้ำตาลจ้าพี่น้องหวานหวานสมๆเลย
ส้มๆหวานๆ <laughs> คันประเภทพวกตำส้มนี่คันเราตำส้มๆหวานๆนี่มันสิแซ่บพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะสิแม่นเนาะ
เนาะ จ้า
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิออกส้มๆหวานๆพี่น้องอาจจะสามบวกเลยพี่น้องนัวๆ
มาเลย
ระวังมือเด้อสามีเด้อมีดเข่าแท้ๆเด้อฮะใส่หมักนาวอย่าลืมมะกอกเด้อสามีนี่
สองหน่วยแล้วเนาะ
มะกอกสามหน่วยเลย
ใส่ลายเสร็จลาย
มะกอกนี่มันหอมใส่มะกอกเด้อบัดนี้
มะกอก
มะกอกนี่เฮ็ดแจ่วก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ
แม่นก้อยใส่กุ้งเนาะใส่ปลาอย่างใส่เบิด
แม่นๆกุ้งเต้นพี่น้องบ่กุ้งไปตลาดแต่ละมื้อบ่มี
บ่มี
<laughs> ซ้อมอยู่พี่น้องอยาก
มัน มันบ่แม่นยามเลยเนาะ
ก้อยกุ้งเนาะสามีเนาะ
จ้า
ก้อยกินกับผักพี่น้องผักยามนี้มันถูกเติมน้ำปลานำเด้อพี่น้อง
หยวกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
น้ำลายแตกแล้ว <laughs> ตอนนี้น้องอนนท์รับเลยพี่น้องก็เลยมีโอกาสพี่น้องเอ้ยตำส้มกินพี่น้องเอาสามีชิมมันก่อน
อืม
เป็นจังได
สมในจักหน่อยพี่น้องเติมน้ำตาลก่อน
เติมน้ำตาล
เอาสมๆหวานๆ
ใส่ปลาหมึกพี่น้อง
ปลาหมึกกะตอนบักไงหนึ่ง
มันบ่ใหญ่โพดบ่นี่พอดีเนาะเต็มปากเต็มคำแล้วใส่หมูหงนำเด้อพี่น้อง
บ่ใหญ่ ค่ะ
ที่แรกบ่กุ้งว่าสิใส่ข้าวปุ้นนะย้านมันบ่แซ่บเนาะก็เลยเอาหมะฮุงแทนพี่น้อง
แม่เสริมถึงเนาะป้า
หมูหยอกบัดนี้โธ่
อืม
หอมแท้
อืมน้ำลายแตกเลยคนนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
กินส้มตอนเที่ยงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
อืมแล้วล่ะพี่น้องสามิงจะใส่ผักหยังใช่ไหมล่ะ
ใส่ผักหอมเปรย์จ้า
อ๋อเอาแมนแนวมันเดี๋ยวเลย
แม่นแนวมันแล้เนี่ย
โอ้
แซ่บได้เนี่ย
มามาชิมนะเดี๋ยวจะคำ
ชิมเนาะ
โอ้ยกุ้งก็ได้เนี่ยปลาหมึก <laughs> กุ้ง
ปลาหมึกจ้ะอืมออกหอมหอม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นเนาะหอมหอม
อืมครับครับครับ
มาเลยจ้าพี่น้องกินส้มนำกันเด้อ
แล้วแล้วเด้อพี่น้องตำปลาหมึกพี่น้องโหยหนาด้วยถั่วดินพี่น้อง กินกับผักสลัดพี่น้องผักสลัดอ่อนๆงามๆและกาผักบงพี่น้อง มาพี่น้องมามาเด้อพี่น้องมาจุคุทุกคนมากินนำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็
ลุยก่อนเด้อ
ซิมสาวมืออันสาวมือน่ะฝีมืออันสาวหมิง
เปียกเปียกมิ้งทางผีมิ้ง
ได้ยิปะ
ได้บอก
อ่ะ
ซิมก่อนซิมก่อนซิมก่อน
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อจ้ากินตำปลาหมึกตอนเที่ยงนำกันเด้ออะไรล่ะ <laughs> อันนนลิน ลินในเครื่องอยู่ติดมานำแซ่บอยู่บ่
อืม
ป้า
ได้อยู่
แซ่บ
คนจะกิน
คือโห้ยนี่ใส่
เกิดเกิดก่อน
หืม
แนวเขาก็โหยอยู่เลย
โอ้ยมันจะแซ่บ
บอก
อืม
เขาโหยนะเธอ
อืมข้างหน้าเจ้าก็ว่าไปสิได้ปะ
อืมโอ้ยแซ่บแม่งก็มัน
หรือจะบ่หมักบ่
เราจะสมัคร
ไปมากเลย
เอาสบายแหละ
มันมันเข้าไปเลยเอามาถึงเวลาหิวพอดีเนาะ
เฮ้ยแป้งอ่ะ
อืม
มากุ้งเลยอ่ะอืมเอานอน
เผาน้องอนนท์แบ่งให้เพิ่นแล้วบ่กุ้งเพิ่นกินอยู่ห้องกับน้องอนนท์เพิ่น
เอาลูกเดี๋ยวบอกกุ้งเลยไม่น้อง
นอน เปลี่ยนกัน
เอาไปขอแล้ว
เออแล้วเขาหอมก็เขาคิดว่าผู้ใดเสียเสียอู้กูกำลังฝันไปงีบน้อยเดียวไง
อืม
รีบขับไปงีบนะ
คือกันเลย
มันแบบอากาศมันแบบพอดีนอน
อืมฮะ
เมื่อยเห็ดหันเห็ดเนี่ยรีบขับไปน้อยนึง
รับ
จนพันพันว่าเท่าหน้านะมาเขาเต็มติ๊กบอกไงนะติ๊กซ้ำนี่หรอกโถ
เด้อกินส้มเด้อ
เฮ้ย
มามายังกระดกกระโดดแต่เขาอยู่สามคน
มาไทย
อืม หาเผื่อคน
อืม
ไผสิมาเฮือนเฮาหั่นมานึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว
อ่านกลางเว้น
อืม
อืม
เขาก็สินอนก็คือฟันไหนแม่
อืม <laughs> เอาเอาเลขบ่
พี่น้อง นัดเรา สินอนพันเอาเลขให้แม่ สาธุลูกเอ้ย เราต่อเด้อสุพรรณคือแฟ่
เราต่อเด้อ
อืมคือแฟ่
ไอ้บัตรหันก็เห็นเช้าซีหึขี่ล่องนี่อันนั้นนะพระเจ้าแก่เพิ่นเอาเจ้าแก่
อืม
เห็นท้องกุ้งคือเก่าได้
อืม
เห็นแต่ชุดสีเหลืองชุดแต่ชุดสีเหลืองแล้วบัดนี้มีคนขี่รถจักรมาหาข่อยสีแดง
อืม
เอาวินมาไม่พอจ่ายเงิน
อืม
บินค่ายังอันเดียวนะข่อยยังพันตอบแล้วข่อยบ่ได้สั่งหยังได้ว่าเจ้าออกไปซะก่อนข่อยบ่ได้สั่งหยังว่ะ
อืม
บ่ได้ค่าหยังข่อยบ่ได้สั่งหยังเจ้าเอาบิลมาให้ข่อยจ่ายในได้ไหมวะชื่อก็บ่แม่นชื่อข่อยว่ะเก็บคิดเฮือนแล้วบ่จักว่ะข่อยสิละ
อืม อืม
เท่าหน้าว่าจ่ายไปโลดเฮ้ยจ่ายไปโลดอ้าวจะเป็นบ้าบ่จ่ายไปสุ่มสี่สุ่มห้าว่ะ
อืม
มาอ่านเบิ่งบ่ทันเห็นตัวเลขซ้ำ
อ๋อ
มีตัวเลขนำสิเบิ่งน่ะมันราคาเท่าไหร่
อืม
เอาปลุกก่อนบ่นั่นแหละ
โอ
ก๊อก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 ้
ยเนาะ
ก๊อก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 ว่าซั่นโอ๊ยอิหยังน้อก๊อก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 
เลยบ่ได้ฮู้จักหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาหมิง
แล้ว เป็นน้ำซามิงไปปลุกป่าแล้วบ่ได้เลขสอง
อืม แม่นแหละทันอยู่บ่หมิง
ป้าเห็นในบินนะ
อ่านว่า
เห็นคักว่าสุดตัวซื้อซื้อสิ้นประเสริฐ
ชิ้นประเสริฐที่บ่ได้ได้เนาะมัน
ยายชินบ่
มันมีทั้งดีและบ่ดีปะปนกัน
ชุดสีแดงขี่รถจักรมาผู้ชายผู้หญิงชุดสีเหลืองคลุมทอง
มันคักพันแน่ได้นี่เนาะ
แป๊บเดียวหนึ่งได้ข่อยนอน
อืม
ข่อยรีบไปนอนข่อยเมื่อยข่อยเพลีย
เอ้า ไม่จือของขวัญนะ
สีแดงสีเหลืองบ่พญานาคมาแล้ว
แม่นอยู่เท่าไหร่
อืม
แดง
แดงกับเหลืองพญานาค
เด็กหน้าอีกแล้ว
เด็กนาคนะคือชิ้นประเสริฐบ่
เลยอันจนพันว่าสิแกงหน่อไม้อะนะ
น้องมัน
เอามาสองมึงบ่เห็นไผเอาไปใช้หมดเด้อ
ไปหาหน่อไม้อีกมาแกง
อืม
ไปกินแกงหน่อไม้ปลาเขาย่างเขาเงินครัวเจ้าลูกเจ้ามายังอันนี้วะ
ประวันมา
จือของขวัญบ่เป็น
เอาสารกับเมนู
เขาคุกแล้ววะน้ำคุกอะ
อืม เออลูกกระยาเขาว่าหนูรถ
บอก
มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าให้อันน้องอนนท์นั้นยุบข้าวสารใส่มือเด้
แรงหมดละ
นับเอา
และนับเบิ่งเท่าไรเท่าไร
โอ้ติ๊บบักไงได้บ่แม่นติ๊บซำนี่ได้
เคยนับอยู่ได้คุณแม่ซื้อ
ติ๊บกระตุกใส่ติ๊บส่งกระตุกนี่นะ
สีส้มสีแดงกัน
ซื้อกับอะไร
แล้ว
พันหนึ่งสองพัน
ก็อยากถามอยู่ว่ามันมาแต่ไสนะกระติบใหญ่ๆนั่นน่ะ
อืม
ตั้งเงินครัว
ไปทิพเข่าแล้วแม่นหนูหมดแล้ว
ทั้งหนูทั้งพญานาค
เขาแต่บ่เห็นเลขเท่านั้นแหละความสิเบิ่งยอดว่าเท่าใด
มันเบิ่งให้ติขักเนาะ
ก๊อกก๊อก
กอกกอกก่อนเนาะคอมเมนต์กอกกอกก่อนพี่น้องเลย
เดี๋ยวมื้อแลงเฮานอนฝันใหม่ปะ เดี๋ยวจะมาบอกดอก เดี๋ยวสิขอนำน้องอนนท์ก่อนเคยขออยู่ได้อนนท์
อืม
นอนมื้อแลงนี่บอกอันแม่ในเด้อว่าได้แล้วก็ฝันแล้วเด้
ว่าน้องอานนท์ ขอน้ำเจ้าถิ่นเจ้าทาน
อืม
แม่ช่างมานี่
อืม
เฮาเพิ่นบ่ค่อยซื้อเลขเด้อจ้ะ
มาบอกผู้ซื้อนี่โอ้ยเว้ายาว
จุดธูป
บ่เคยซื้อจักเทื่อ
ป้าจุดนะเฮ็ดเลขตลอด
อืมอืม
เออ
แถวนั้นเฮงเด้อเก้าให้กระเต็กมันอดจุดเนาะคนน่ะเนาะมาอยู่ข้างแรกพระเจ้าถึกเลยสามโตนะ
เฮง
มาเมื่อไหร่ก็ฝันด้วยฝันเห็นผีเห็นช้างอิหยัง
เขาไปอยู่แล้วถึกเลขด้วย
เราเขาไปอยู่เราถึกเลขสามโต
ก็ได้มักซื้อเลขอ่ะซื้อเฮาบ่
ตัวดินแซ่บเด้อตัวดินเลย
อืมสิได้มักอยู่ไส
แซ่บแล้วนะใส่หมกดินเนาะ
อืมแซ่บเนาะ
ของมันมัน
มันมันอืมหอมมัน
ได้ผักหอมเปรย์ก็แซ่บ
ยำยอใส่กุ้ง
หมูยอ
แล้วก็
ยำตัวยอบ่โอ้โหเจอนั่งไปกันรอบ
ลาพี่ละน้องจ้ะเนาะไปจ้าพี่น้องกับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์แล้วก็ช่องน้องอนนท์รักชานนท์เนี่ยเด้อพี่น้องแล้วก็ช่อง
งามแต่เขา
น้องนัทพ่อวันแม่น้อยจ้า พ่อวัน พี เค เอส น้องนิว พี เค เอส จ้า
ทางหน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง
ลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงจ้าพี่น้องน้องลุงคนน่ารักลาไปก่อนจ้าสวัสดี
บาย